Process ของการ Check out ระหว่างที่ลูกค้าเข้าพักอะไรต่างๆ แล้วถ้าเข้าสู่ process ของการ Check out เนี่ยเราก็จะมีตัวฟอร์มนี้ค่ะเป็นการคืนห้องพัก ตัวฟอร์มคืนห้องค่ะ ตัวระบบก็จะให้เราเลือกชื่อของผู้เช่าขึ้นมานะคะ แล้วก็ระบบจะมีการเช็คด้วยค่ะว่าผู้เช่ารายนี้ค่ะมีการทำข้อมูลส่วนไหนไปบ้างค่ะอย่างเช่น เขาเช่าไปกี่ห้อง เขาใช้บริการอะไรไปบ้าง อันนี้คือจะ list ขึ้นมาให้ทั้งหมดเลย หรือว่าถ้าแค่เช่าอย่างเดียว อันนี้ก็จะแสดงแค่เฉพาะตัวค่าเช่า หรือว่าถ้าไม่มีลูกค้ารายนี้เข้ามาเช่าเลย อันนี้มันก็จะไม่แสดงอย่างเช่นว่าเราจะทำคืนห้องของทำการ Check out ของคุณ1นะคะห้อง A1 ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยทำการเช่าห้องนี้มา แต่ว่าถ้าเกิดว่า process ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น process ที่อยู่ในช่วงของการ Check out ค่ะ เช่นว่าถ้าลูกค้าเดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วขอทำการ Check out แล้วก็มาคีย์ข้อมูลที่หน้าฟอร์มนี้ได้เลย จากนั้นมันก็อาจจะเป็น process ที่ว่าทางแม่บ้านเขาอาจจะไปตรวจสอบห้อง หรือว่าทางพนักงานอาจจะมีการไปตรวจสอบห้องก่อน ก่อนที่ลูกค้าจะ Check out ออกไปจริงๆ แล้วถ้าตรวจสอบแล้วว่าพบว่าแบบห้องเกิดความเสียหาย หรือเราอาจจะต้องมีการเรียกเก็บค่าปรับ หรือว่าค่าบริการส่วนไหนเพิ่ม จริงๆ เราสามารถ add เพิ่มได้จากหน้านี้ได้เลยนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีเมนูให้เรา add ตัวค่าใช้จ่ายเพิ่ม หรือว่ามีค่าอื่นๆ อันนี้ก็เซตเพิ่มได้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มรายการ ตัวยอดจะแสดงขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยตามที่เราเซตไว้ จากนั้นค่ะเราก็ให้เราทำการเลือกรายการนั้น ก็จะเห็นว่าตัวระบบอะค่ะก็จะมีการแสดงข้อมูลขึ้นมาให้นะคะว่าเราจะไปสร้างใบแจ้งหนี้แล้วก็รอลูกค้าชำระเงิน หรือว่าลูกค้าจะชำระเงินณหน้าเคาน์เตอร์นั้นเลย แล้วก็ทำการคืนห้องเลยทันที สมมติว่าบอกว่าลูกค้าจะจ่ายค่าปรับ แล้วเขาต้องการตัวบิลนั้นด้วย แล้วก็ให้ไปที่ทำการสร้างใบแจ้งหนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เลือกค่ะว่าลูกค้าเช่าเป็นรายวันหรือรายเดือน เช่ามาช่วงวันไหน แล้วก็ไปที่สร้างใบแจ้งหนี้จะเห็นว่าสถานะค่ะ มันจะขึ้นว่าเป็นรอชำระเงินเลย เพราะว่าเรามีการออกใบแจ้งหนี้แล้วก็รอให้ลูกค้าชำระเงิน นี้ก็ไปที่หน้าใบแจ้งหนี้เหมือนเดิมได้เลยนะคะ หรือว่าจริงๆ ง่าย ๆ เลยก็กดที่ตรงนี้ก็ได้ดูใบแจ้งหนี้ ตรงนี้มันก็จะสร้างใบแจ้งหนี้ขึ้นมาให้แล้ว 500 บาท สถานะก็จะเป็นรอชำระเงิน อันนี้เราก็เข้าสู่ process ของการทำรับชำระตามปกติได้เลยค่ะ ที่รายการนั้นแล้วก็ทำรับชำระ แล้วเราก็ปริ้นใบเสร็จให้กับลูกค้าตามปกติเหมือนเดิม จากนั้นมันก็จะเป็น process ของการคืนห้องให้เลย เพราะว่าลูกค้าทำการชำระอะไรต่างๆ มาทั้งหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะไม่มียอดค้างชำระแล้วของลูกค้ารายนี้ พอเราย้อนกลับมาดูตัวรายการที่เราทำการเช็คอินไว้ในตอนแรกค่ะ ตอนแรกมันจะเป็นสถานะที่มีผู้เช่า ตอนนี้จะเห็นว่าสถานะมันจะเปลี่ยนเป็นคืนห้องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทางแม่บ้านก็อาจจะเข้าสู่ process ของการทำความสะอาดตัวห้องอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ที่หน้าพื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่าระบบมันจะเปลี่ยนสถานะเลยค่ะ เป็นจากมีผู้เช่าเนี่ยเป็นคืนห้อง ตัวคืนห้องเนี่ยจริงๆก็อาจจะหมายถึงว่าลูกค้าทำการคืนห้องแล้วก็อาจจะอยู่ใน process ของการทำความสะอาด เพื่อที่จะทำการปล่อยเช่าใน process ถัดไป